วันนี้ยังคงเป็นวันสุดท้ายในช่วงเทศกาลหยุดยาวสงกรานต์นะครับ เราก็จะเห็นหลาย ๆ พื้นที่ที่เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานสำหรับที่ขอนแก่นเวทีโมโนแม็กซ์ของเราได้ข่าวว่าตอนนี้มีเหล่าแฟนคลับที่ไปรอหนุ่มๆวงพ็อกซี่ที่จะขึ้นตอน สองทุ่มยี่สิบ ที่กำลังจะถึงนี้นะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามกันกับคุณเดลพงษ์นิชกุลวรรณสุดผู้สื่อข่าว MONO29 ครับ
แบชอดีเจอเดินหน้ารถแห่เดินนั่นคือคนแก่เดินนั่นคือหน้าเวทีร้องยังไงไม่ถูกนะครับทุกคนตอนนี้ Proxie ใกล้จะขึ้นเวทีแล้วนะครับกับแบชอดี้นะครับนี่ต้องเรียกว่าเป็นกระแสสุดๆที่เวทีโมโนแม็กซ์ของเรานะครับศิลปินขึ้นมากมายและหลายๆคนวัยรุ่นแถวนี้นะครับจากที่ภาพดูบอกว่าจะมารอฟัง Proxie มารอดูอีกหลายๆท่านที่เวทีโมโนแม็กซ์ด้านหลังเรานี้นะครับและที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าสภาพผมตอนนี้บริเวณถนนข้าวเหนียวนะฮะนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางขึ้นมาที่จะเข้าไปหน้าเวทีนะครับ เพื่อจะสนุกกันและวันนี้ที่พิเศษไปเลยโอ้โห โอ้โห ที่พิเศษไปกว่านั้นนะฮะ มีการแจกมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าโอ้โหโอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมมีการแจกมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าด้วยในวันนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราลงทะเบียนเข้าร่วมงานของโมโนแม็กซ์ของเราก็จะเป็นผู้โชคดีที่จะมีโอกาสได้รับรางวัลมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านั่นเองฮะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เดินทางมาที่ถนนข้าวเหนียวนะครับสามารถมาได้มาตอนนี้ยังทันนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเนี่ยแหละฮะมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ เข้าปากเข้าคอไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมยังสามารถเดินทางมาเที่ยวได้นะครับสนุกสนานจริงๆเพราะว่านอกจากถนนข้าวเหนียวแล้วรอบๆเมืองเนี่ยเขาก็เล่นกันถึงดึกเลยนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยกว่าจะเคลียร์เสร็จนะฮะก็ตีหนึ่งตีสองตีสามกว่ารถกว่าคนจะเสร็จนะฮะนั่นแหละคุณผู้ชมอยากคุณผู้ชมเดินทางมานะเดี๋ยวถามพี่กันนิดนึงไม่ใครถามไปหมดแล้วมาฉีดแล้วก็ไปหมดงั้นขออนุญาตกลับไปที่สถานีแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ถนนข้าวเหนียวครับ
ขอบคุณคุณเดลด้วยนะครับบรรยากาศที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับไปร่วมสนุกกันได้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วห้ามพลาดนะครับ